เขาชอบเกาก้นเพิ่น โอ้ เฮงหิว หิว เฮงหิว ไป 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 ไปเข้าคอกเข้าคอก
ไปเข้าข้อเข้าข้อ
คอก เข้าคอก เข้าคอก
ไปเข้าข้อ ไปเข้าหำ อ่ะ ไปเข้าไป อ่ารีบเข้าไป
ลิดลิดเข้าเข้าลิด
เข้าไปเข้าไป
โกโก้เข้าไป
โก้โก้เข้าไป
รอดด้วยสะ
รอดรอดน้ำหลัง
ตามมันมา
โอ้
อ่าตัวป้าโง่เล็กแท้
ความโง่
เฮงเฮง
ฮะ
เฮงมาคอกตัวเองพี่มาแม่
ไรเบิ่ง อ่าตัวมันผลิตกะลีนี่
ลิดลิดเข้าคอกตัวเองลิด
มันคืออ้วนแท้วะ
โอ้ยมันจ้อยแหละนี่
โอ้ยบ่จ้อยแล้วรุ่นนี้นะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่ต้องออกมา
ก็ตัวมันผลิตกะลี
นี่ยังพลึกเดี๋ยวนี้
โง่นี่แหละเบิ่งกินนี่ที่หลังนี่นะ
กินลมกินแรงไปนี่แหละ
ไปไปกินล่มนี่ละคือหมูนี่ละ
ไปไปคอกไปคอกมัน
เขาเคาะไปเคาะมัน
ก็ ตัวตั้งได้ป่านนั้นเนาะ
คอกไปคอกมัน ออกมาเลยออกมาเลยเฮงนั่น
โกยับไปโก เฮียงถอยมา มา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 พี่ ถอย
ก็น่ากินแต่เพิ่งได้นี่เนาะ
กินแค่นี้แล้วนี่
มามา
กินไปจิบจิบจับจับนั่นนี่เลยเฮงลบมาเฮง คอกไปคอกมัน
รอดไปกู รอดรอด ผู้เคาะ เคาะ เอาคนแน่ หมดติดก็คือนี่ไป
ไปไปไปเข้าไป
เข้าผู้ ที่ไปใช้รูปโล่ได้นี่
เอายังให้มันกินมันคือวนเท่นี่
เอาเละ
หื
ว่าสิมีอย่างก็มีนี่แหละนี่
นี่แต่ยานี่แล้ว
มีแต่ยาเหล้านี่
เออ
โอ้ ขนาดมันกินยาเหล้าได้นี่
ยาธรรมชาติที่มันเนาะ
กินแต่ยาเหล้าอย่างเดียว
ยาเหล้านี่ดูสิมันอ้วนขนาดนี้มันปานหมูเลยนี่
โง่ตาตูนโอนทุกโตขนาดบ่ได้กินหญ้าได้นี่ ห่ำก็บ่ได้กินโหอาหารบ่ได้กิน
อืม หัวหารก็ยังไม่ได้กิน
โหอาหารบ่เคยพอจักเธอ
อืม
แล้วก็บ่เคยให้กิน
แต่ว่านั้นคุณโหอาหารคือของเขาเถอะ หลังเตะ
ยางบุเป็น
อืม
ขนาดกินยาเหล้าน้ำกำได้นี่
มื้อนี้เซส่งเพิ่นมาส้มโง่เด้อส้มโง่ตาตูน ก็บ่งามคือโง่เพิ่นแล้ว
อันนี้กินหญ้าเราอย่างเดียวนะนี่
กินยาเราไม่ได้กินยาเขา
โง่เฮ้ยวัด
อืมมันกินไม่ได้กินหญ้าเขาเลยกินหญ้าเราอย่างเดียว
โง่เฮ้ยวัดสีแดงเป้งๆเนอะ
โอ้ของคอยหมกปานนี้